เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 28 เมษายน วันนี้กับรอบค่ำครับเรามากันที่ข่าวคราวเรื่องกุนซือของทีมกันต่อหลังผลงานของแมนยูไนเต็ดดิ่งลงทุกทีครับในช่วงท้ายซีซั่นและเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเสมอทีมรองบ๊วยอย่างเบิร์นลีย์มา1-1 โดยหลังจากช่วงนี้ครับที่แมนยูไนเต็ดมีข่าวลืออย่างหนักร่วมกับโทมัสทูเคิลที่เตรียมอำลาทัพเสือใต้หลังจบซีซั่นนี้ล่าสุดในช่วงเย็นที่ผ่านมาครับร้านรับถูกกฎหมายแทบจะทั่วเกาะอังกฤษได้ปรับราคาโทมัสทูเคิลลงมากันยกใหญ่เลยครับและก็ยกให้เป็นกุนซือเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับงานเผือกร้อนนี้ต่อจากเอริค เทนฮากหลังจบซีซั่นนี้ครับด้วยอยู่ที่อัตราต่อรอง2-1 เท่านั้นขณะที่เต็ง2นะครับก็เป็นแกเรตเซาเกตอยู่ที่7-2 ส่วนเต็ง3ก็เป็นแกรมพอตเตอร์ครับอยู่ที่4-1 ข่าวต่อมาครับกับฟอร์มอันร้อนแรงของเมสันกรีนวูดในเกมลาลิก้าเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งตัวเขาทำไป2ประตูและก็มีอีก1แอสซิสต์ในเกมที่เกตาเฟ่บุกไปถล่มอัลเมเรีย3-1โดยหลังจบเกมดังกล่าวครับก็แน่นอนว่ามีแฟนผีเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยครับว่าอยากจะให้นำตัวเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรได้แล้วในซีซั่นหน้าซึ่งกับเรื่องนี้ครับหลังจบเกมก็มีนักข่าวไปถามโคเซ่บอร์ดาลัสกุนซือของเกตาเฟ่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเมสันกรีนวูดจะได้อยู่ที่เกตาเฟ่ต่อไปหรือเปล่าในซีซั่นหน้าด้วยโคเซ่บอร์ดาลัสก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดเอาไว้ว่าในตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะเขายังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเรานี่แหละซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราขอโฟกัสไปที่การจบซีซั่นให้ดีที่สุดเสียก่อนและจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าอนาคตของเมสันกรีนวูดจะไปทางไหนแต่แน่นอนว่าเราน่ะอยากจะให้เขาอยู่ต่อที่นี่กับเรา มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของแซมซีสายข่าวฟุตบอลที่ได้ออกมาระบุกับทางดิยูไนเต็ดสแตนว่าเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรคนใหม่นะครับเตรียมรื้อระบบการแพทย์และวิทยาศาสตร์การกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ทั้งหมดเลยครับโดยได้วางตัวสตีฟเคมหัวหน้าทีมแพทย์ของทีมชาติอังกฤษมาร่วมงานด้วยรวมไปถึงมีการเสนอชื่อของโฮเกอร์บรอยส์หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของทีมบาเยิร์นด้วยอีกหนึ่งรายครับซึ่งกับในรายของโฮเกอร์บลอยส์นะครับแซมซีก็ได้เผยเพิ่มเติมว่าก็เป็นเอริค เทนฮากนี่แหละครับเป็นคนแนะนำให้สโมสรดึงตัวเขามาร่วมงานซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อนครับสมัยที่เอริค เทนฮากเป็นกุนซือให้กับบาเยิร์นมิวนิกชุดเล็กนั่นเอง รายงานต่อมาครับจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนกับเรื่องของเจดอนซันโชโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าดอร์ทมุนด์เตรียมลองเปิดโต๊ะเจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อขอยืมตัวเจดอนซันโชไว้ใช้งานต่อในซีซั่นหน้าอีกสัก1ปีครับซึ่งกับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการจะปล่อยตัวออกจากทีมแบบถาวรมากกว่าในซัมเมอร์นี้และปัจจุบันเจดอนซันโชก็ยังมีสัญญาเหลือกับทัพปีศาจแดงอีก2ปีพร้อมกับออปชั่นขยายอีก1ปีด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะจากเอียนไรท์กูรูจาก BBC นะครับที่เขาได้ออกมาวิจารณ์เกมรับของแมนยูไนเต็ดว่าค่อนข้างจะหลวมเลยครับโดยเฉพาะแดนกลางที่ปล่อยให้คู่แข่งนะมีพื้นที่เล่นมากจนเกินไปนอกจากนี้ก็วิจารณ์การเล่นของคาเซมิโร่นะครับว่าค่อนข้างช้าและก็ตามคู่แข่งไม่สุดทำให้บางครั้งนักเตะของเบิร์นลีย์พาบอลผ่านไปง่ายๆครับโดยกับเรื่องนี้เอียนไรท์ในทัศนะผ่านทางรายการ Match of the Day ว่า ไม่ว่าทีมไหนก็ตามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าคุณจะมีโอกาสส่องประตูมากมายหลายครั้งเพียงแค่ให้นายทวารของคุณขว้างบอลแค่ครั้งเดียวก็จะหลุดไปถึงแผง back four ได้ทันทีคุณดูซิว่าในเกมกับเบอร์ลี่นะคอบบี้ไมนูและก็คริสเตียนเอริกเซนอยู่ตรงไหนเบอร์ลี่จ่ายบอลแค่ครั้งเดียวก็ฉีกแดนกลางของแมนยูไนเต็ดได้แล้วนี่เป็นวิธีการเล่นที่ง่ายมากๆที่คุณสามารถเอาชนะแดนกลางของแมนยูไนเต็ดณเวลานี้และมันก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ซานเดอร์เบิร์กดวลกับคาเซมิโร่และที่จริงแล้วคาเซมิโร่เนี่ยก็ต้องหยุดและก็ไม่ปล่อยให้คู่แข่งผ่านไปได้แบบนั้นแต่ทว่าซานเดอร์เบิร์กก็พาบอลไปได้ง่ายๆเลยเบอร์ลี่ครองบอลได้มากกว่าแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากทั้งที่พวกเขาเนี่ยเป็นรองบ๊วยเลยนะผมคิดว่าพวกเขาโชคร้ายมากที่ไม่ชนะเกมนี้ด้วยซ้ำและเบอร์ลี่อาจจะชนะได้นะหากว่ามีการจบสกอร์ที่ดีมากกว่านี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคริสเตียนเอริกเซนหลังเกมกับเบอร์ลี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กได้ออกมายอมรับว่าเขาควรจะมีผลงานที่ดีมากกว่านี้ครับในเกมกับเบอร์ลี่แต่เขาก็พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่แล้วนอกจากนี้ก็ได้ระบุนะครับว่าการได้พักหลังเกมกับเบอร์ลี่ถึง 9 วันก่อนจะลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซในเกมลีกนัดต่อไปก็ถือเป็นการได้พักและก็ชาร์จพลังงานให้เต็มที่ก่อนจะลงมากล้ำศึกอีกครั้งครับโดยคริสเตียนเอริกเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง MUTV ว่าเรามี 3 แต้มอยู่ในมือและเวลาก็เดินเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วเราควรจะสามารถเก็บคลีนชีทได้และก็คว้าชัยชนะได้ด้วยในเกมนี้ผมคิดว่าก็มีบางช่วงบางจังหวะที่ผมคิดว่าตัวเองน่ะควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ผมควรตัดสินใจได้ดีกว่านี้ทั้งให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าพาตัวเองมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากขึ้นในสนามแต่ผมก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะอย่างที่คุณพูดว่าผมไม่ได้มีเวลามากนักในแต่ละเกมและเมื่อผมได้ลงเล่นผมเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมและก็เพื่อตัวเองนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำออกมาจากนี้เราจะมีเวลาที่พักประมาณ 9 วันก่อนจะลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซเราจะมุ่งเน้นวิธีการพักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่แต่มันก็คงจะเป็นอะไรที่แปลกไม่น้อยเพราะมันจะเป็นสัปดาห์ที่ยาวนานมากโดยไม่มีเกมแข่งขันแต่ผมก็หวังว่าการที่พักยาวแบบนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยพร้อมและก็ฟิตสำหรับเกมที่จะลงสนามเจอกับพาเลซคุณแค่ต้องเตรียมร่างกายจิตใจให้พร้อมฝึกซ้อมอย่างหนักและก็ลุยอีกครั้งนักเตะทุกคนก็อยากจะลงสนามหมดแหละนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะทำมาโดยตลอดและทุกวันด้วยแต่คุณก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะออกมาหน้าไหนแต่คุณแค่ต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด เรามาต่อกันที่ประเด็นจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากหลังเกมเสมอเบิร์นลีย์เมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากมายโดยเรามากันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับเอริค เทนฮากยอมรับว่าผิดหวังที่ปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือไปอีกครั้งโดยกับเรื่องนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างมากมายแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกเราเสียการควบคุมเกมทำให้อังเดรโอนาน่าต้องช่วยทีมไว้หลายครั้งครึ่งหลังเรากลับมาสร้างโอกาสได้อีกจำนวนมากจนยิงประตูขึ้นนำได้สำเร็จและก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ชนะแล้วแต่ก็เป็นอีกครั้งที่เราทำมันหลุดมือด้วยจังหวะที่ไม่จำเป็นเลยในช่วงท้ายเกมมาที่ประเด็นต่อไปนะครับเอริค เทนฮากเชื่อว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลที่เล่นบอล entertain แฟนบอลน่าดูเลยครับโดยกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราทำได้ดีมากในหลายช่วงของเกมและต้องชนะเกมนี้ ผมกำลังหัวเสียมากเลยนะที่เราไม่ชนะนะถึงแม้ว่าทุกทีมต่างพลาดโอกาสเช่นกัน แต่ตอนนี้เราเป็นหนึ่งทีมที่มีพลังงาน และผมก็เชื่อว่าเราเป็นทีมฟุตบอลที่เล่น entertain แฟนบอลมากที่สุดในลีกทีมหนึ่งเลยล่ะ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับจังหวะน่าได้ลูกจุดโทษของแมนยูไนเต็ดทั้ง 3 ครั้งในเกมนี้ด้วยมาจากการนาโช2 ครั้งและก็แอนโทนี่1ครั้ง ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เราโชคไม่ดีนักในแง่ของคำตัดสินจากกรรมการ เราเสียจุดโทษแบบมีข้อกังขาทั้งในเกมกับเชลซีลิเวอร์พูลและก็โคเวนทรีส่วนเกมนี้กับจังหวะของอังเดรโอนาน่าน่ะเราเองก็ควรเสียจุดโทษจริงแหละแต่ผมก็เห็นว่าอย่างน้อย 2-3 จังหวะที่เราอาจจะได้ลูกจุดโทษเช่นกันโดยเฉพาะกับจังหวะของการไนโชโดนประทะน่ะต้องเป็นจุดโทษ 100% กรรมการขาดความสม่ำเสมออย่างแท้จริง สัปดาห์ก่อนใน FA ครับพวกเขาเป่าจุดโทษเพราะว่าวานบิซากาแฮนด์บอลแต่ทำไมในเกมวันนี้เราไม่ได้บ้างล่ะมาที่ประเด็นต่อไปครับเอริค เทนฮากแจ้งถึงการเปลี่ยนตัวทั้งรัสมุสฮอยลุนและก็คอบบี้ไมนูออกจากสนามในช่วงกลางครึ่งหลังโดยกับเรื่องนี้ครับเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนนี้ผมคือผู้จัดการทีมที่ต้องตัดสินใจว่าทีมต้องการอะไร และผมก็เชื่อว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วด้วย สมเหตุสมผลที่เปลี่ยน 2 ดาวรุ่งที่เพิ่งจะเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรกออกจากสนาม เมื่อตอนที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าแล้ว ทั้งสองคนมีอาการบาดเจ็บในซีซั่นนี้และผมอยากจะปกป้องพวกเขาแฟนบอลต้องอดทนหน่อยนะ ผมเข้าใจดีที่พวกเขาต้องการจะเห็นทักษะจากนักเตะเหล่านี้ แต่ที่นี่คือศึกพรีเมียร์ลีกมันเข้มข้นขึ้นทุกปี และเด็กๆก็จำเป็นต้องปรับตัวด้วย ซึ่งมันต้องใช้เวลาพอสมควร จากนั้นเอริค เทนฮากให้สัมภาษณ์ต่อนะครับโดยเขาได้ตอบกลับไปยังเหล่าบรรดาตำนานของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์รอยคีน แกรี่เนวิลหรือว่าจะเป็นพอลสโคที่มักจะออกมาตำหนิทีมอยู่บ่อยครั้งครับในช่วงหลัง โดยบอกว่าเขากำลังสร้างแมนยูไนเต็ดและก็ไม่ต่างจากกองทัพปีศาจแดงในซีซั่น 2004-2005 ในยุคของป๋าเฟอร์กี้ครับหลายคนคงลืมไปแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่น 2004-2005 พวกเขาก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากสักเท่าไหร่ ในตอนนั้นเซอร์อเล็กซ์พยายามสร้างทีมโดยมีเวนรูนี่กับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นศูนย์กลาง พวกเขากำลังสร้างทีมและมันต้องใช้เวลา แต่ทุกคนก็ลืมเรื่องนี้กันแล้ว แม้กระทั่งคนที่เคยอยู่ในทีมมาก่อนด้วยซ้ำ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม